นี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีจ้า ดูวิวกันค่ะ แดดมาถึงแล้วนะ แดดลงมาแล้วนะคะ
แต่ก็ยังสิบห้าองศาอยู่
ตอนนี้ยัง สิบห้า องศาอยู่เลยค่ะ เย็นมากๆเลยค่ะเนี่ยกำลังมีรถขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ มีรถเห็นไหมจากด้านล่างเนี่ยค่ะที่ที่จะมีถนนเห็นไหม
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่นะคะที่นะระเบียงวิวนะคะ ระเบียงวิวที่พักที่สูงที่สุดในแม่กำปองแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้คือหน้าห้องพักเรานะคะ หน้าห้องพักเรานะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่มองเข้าไปเห็นไหมจะมีถนนนะคะ ถนนผ่านหมู่บ้านเดินขึ้นเออเส้นทางการเดินรถเนาะนี่ค่ะ สูงมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถอยู่นะ เนี่ยค่ะ อ่า สวยไหมเจ๊ กลับกล้อง
แล้วเราอยู่ไหนอะ
กลับกล้องไม่ได้
แล้วเราอยู่ไหน
<laughs> สวัสดีค่ะ หนาวอากาศเย็นมากเลย
อืม
อันนี้ที่พักนะคะ อันนี้ระเบียงวิวค่ะ
อืม
รีวิวรีวิวระเบียงวิวสวยๆค่ะ ดีนะที่พักโอเคเลย
คือละคือละพันห้านะครับได้สองเตียง
สวยๆเล
สองเตียงหกฟุตเลยถูกมากราคา
ย มาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะใครจะมาด้วยนะ เดี๋ยวลงชื่อไว้เลย เดี๋ยวลงชื่อไว้เลยนะคะ
อืม
ใครจะมาเที่ยวกับพวกเรานะคะ
อืม
ขึ้นเครื่องมาเลยบินมาเลยง่ายๆค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ออนทุกพี่ทุกน้องแกก็โทรมาอยู่ว่าไม่ชวน
<laughs> เที่ยวนะคะ ดูวิวดูวิวสวยๆแล้ว อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดูสุดหล่อดูสุดหล่ออ่าเดี๋ยวดูสิกำลังกินอะไรอยู่เนี่ย มันหวานญี่ปุ่น <laughs> กำลังอร่อยกำลังอร่อยมันหวานญี่ปุ่นค่ะอร่อยจริงอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ดูวิวหน่อยดูวิวทางโน้นหน่อย อืม
อ่ามาให้ดูวิวดูวิว กำลังกำลังเตรียมพร้อมเตรียมตัวที่จะลงไปด้านล่างนะคะ จะไปคาเฟ่เยอะมากเลยค่ะ เปิดให้บริการและเริ่มเปิด
กินหมูกระทะ
เริ่มเปิดให้บริการแล้ว แล้วก็อ่าวันนี้น้องจะมีมื้อเย็นสุดพิเศษ หมูกระทะแอดแม่กำปองจ้า นี่สวยมากๆเลยค่ะ จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะดูสิ อากาศยังเย็น เย็นสบายนะคะ หายใจโล่งมาก เพราะว่าเราอะอยู่ในหุบเขาใช่ไหม มันมีต้นไม้ล้อมรอบแบบเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
มีน้ำมีแม่น้ำไหลผ่านมีน้ำตก
มีแม่น้ำเนาะแบบมันเป็นลำธารเล็กๆ แต่แบบว่าน้ำไหลตลอดเวลา เราได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงไก่เนาะ ได้ยินธรรมชาตินะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยว่าง่ายๆเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราอยู่ที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ เนี่ย เนาะ เนาะ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมละ เตรียมจะลงไปข้างล่างแล้วค่ะ จะไปคาเฟ่กันเลยนะคะ
มาถ่ายกัน
นี่ค่ะ อ่ะนี่
เห็นเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะเพื่อนโรงเรียนมัธยมบัวขาวเขาบอกว่าไงบ้าง เพื่อนว่าให้ห้าดาวครับ เพราะว่าไปมาหลายที่แล้วที่เนี่ยให้ห้าดาว
<laughs> อืม อ๋อโอเค
เพราะว่าเพราะว่ายังไงรู้ว่าเพราะว่า สามทุ่มปุ๊บทุกร้านอาหารเลยเนี่ย มันเป็นบาร์เป็นอะไรเขาก็ต้องปิดหมดเลย แล้วมันจะได้ยินแต่เสียงนกเสียงน้ำไหล เสียงน้ำตก แล้วก็นอนกัน ห้าดาวครับสุดยอดที่นี่นะครับ
ค่ะเขาเขาบอกแล้วว่ามันเป็นชุมชนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนอะการเชิงอนุรักษ์ก็จะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าอาหารถูกมากนะคะ ราคาถูกเนาะราคาถูกเราสามารถมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แบบว่าเวลาวันพักผ่อนเนาะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักนะคะ หรือค่าอาหารนะคือถูกมากๆเลยค่ะ มาง่ายด้วยนะ ห่างจากสนามบินน่ะ เชียงใหม่อ่ะชั่วโมงเดียวเองนะพอเนาะเราขับรถมาชั่วโมงเดียวนะคะ
คือคือมีเงินแค่หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยก็อยู่ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> ทริปนี้เออทริปนี้หมื่นหนึ่งได้อยู่เนาะ
เออยังกับยังกับยังกับพระราชา
ได้ได้ได้ อ่าสามวันสองคืนเนาะสามวันสองคืนเนี่ยอ่าค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณหมื่นหมื่นต้นๆได้อยู่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ามันก็จะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินแต่ตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องแจ้งว่าต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะคะ แจ้งจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะมันถึงจะได้เรทราคาที่เรามานะคะ ก็เนาะก็วางแผนวางแผนทริปค่ะ เพราะว่าถ้าอย่างอากาศเย็นๆช่วงนี้มกรากุมภาเราก็มาทางโซนภาคเหนือดีค่ะเนาะเราก็เลือกที่จะมาเชียงใหม่แล้วก็มาที่หมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า เราเรารู้สึกประทับใจเนาะตั้งแต่เราดู YouTube <laughs> ขนาดเราดูแค่ใน YouTube เรายังประทับใจ จนมาวันนี้เราได้มานะ อยู่ณจุดจุดนี้คือดีมากๆเลยค่ะ โอเคไงเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวไป
ลงไป
ชิวๆไปร้านคาเฟ่แล้วนะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างกันครับ
โอเค เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ